ขอกราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมฟุตบอลกันนั่นเองนะครับ สวัสดีกับคนที่ชอบเล่นเกมแนวฟุตบอลแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมฟุตบอลนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงพูดเสียงเบาก็ไอตากับยายผมหลับอยู่นะครับ ผมก็ไม่อยากรบกวนนะครับ ผมก็เลยมาอัดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาอัดกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเตะฟุตบอลให้ทุกคนดูนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปเตะเนี่ย ผมขอนั่นก่อนนะครับ ผมขอรับของก่อนนะครับ เกมนี้ก็จะมีให้ทุกคนสุ่มของด้วยนะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดู แต่ก่อนที่จะสุ่มนะครับ ผมก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ที่แมวมองนะครับ แล้วกดเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็กดเข้ามาเลยนะครับ เลือกตัวที่คุณอยากได้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ได้ตัวสีทองแดงนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าสีทองแดงนะมันกากสุดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะครับ สีเทานะครับ กากสุดนะครับ ผมก็จะมาลงแมตช์จัดอันดับกันครับ มันจะมาลงกันเลยนะครับ แล้วเราก็ลงกันเลยนะ ซึ่งเสื้อที่ผมจะใช้เนี่ย คือเสื้อประจำทีมผมนะครับ เสื้อนี้เลยนะครับ ทีมของผมก็เป็นทีม 3 ดาวนะครับ ซึ่งใครที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ย ก็มาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งชื่อเกมเอาไว้ให้ทุกคนไปหาโหลดกันนะครับ สามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับ ทั่วทุกโทรศัพท์เลยนะครับ ยกเว้นโทรศัพท์เล่นปุ่มกดครับ ถ้าใครจะโหลดโทรศัพท์เล่นปุ่มกดนี่ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้แน่นอนเลยนะครับ ผมจะมาเล่นในแมตช์จัดอันดับนะครับ เฮ้ยทุกคน ทีมนู้นเขาแบบเขาเก่งนะ เก่งนะ แต่ไม่เก่งเท่าทีมผมหรอก ทีมผมมาฝึกมาดี เอาครับทุกคน ผมรับมาแล้วนะ เตโดมา ฟึบ ผมจะโชว์ให้เด็กกระโปรงมันดูนะทุกคน ว่าบอลของแท้เขาเป็นยังไงนะครับ ฟึบ โอ เคนะครับทุกคน ถ้าสกัดทางกันแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นฟาวเลยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ สติกเกอร์นะให้เรามาท้าทายกับคนอื่นได้นะครับสติกเกอร์พวกนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะมา ดูเลยชึบ คนเราก็จะต้อง เฮ้ยทุกคนไม่ได้เอ้ย คนผมฟาวอ่ะ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการเล่นด้วยนะครับ คือจะให้ทำแบบนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปทางนี้นะครับ จริงๆด้วยครับทุกคนจริงด้วย อุ้ยทุกคนเขาเตะโด่งเกินไป ทำให้เขาเข้าประตูไม่ได้นะครับผมก็จะส่งสติกเกอร์ท้าทายเข้าไปนะครับ ผมจะส่งให้กับทางนู้นนะครับ ปึ๊บ ทีนับฟึบ ทีนับปาบเลยนะครับ ให้บอลคนนี้เขารับมานะครับ เฮ้ยทุกคนไม่ได้ต้องสลับตัว โอเคนะครับ รับมาได้แล้วนะครับ พอทุกคนเนี่ยรับมาได้แล้วนะครับ ทุกคนก็รีบนะ รีบ เลี้ยงลูกไปนะครับแล้วก็เตะ เข้าประตูคนอื่นไปแล้วนะครับทุกคนผมเตะโด่งกันไป ไม่ได้เลย โอเคนะครับทุกคนเราก็จะมารอกันเลยนะครับ ครับฟึบ อุ้ยทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะต้องรีบเข้าไปป้องกันอย่างด่วน ผมจะต้องรีบเข้าไปป้องกัน ไม่นะทุกคนเอ้ย ผมจะต้องเข้ามา แย่งบอลมานะทุกคนเราปรับ ยิงมานะครับ ถือ นะทุกคนปรับ ยิงมาเลยนะครับ ผมจะยิงเข้าประตูไปแบบสวยๆ ทุกคน ทีมนู้นเขาปัดบอลผมได้นะ แต่ผมได้เตะมุมครับทุกคน มันจะเตะไปทางนี้เลยนะครับ ขี่นะปรับ พับแล้วก็ปรับ อุ้ยทุกคนเข้าไม่ได้ว่ะเข้าไม่ได้ว่ะเฮ้ยแต่ผมรับได้นะผมรับได้ แล้วผมก็จะเตะนะครับ เตะไม่ได้นะครับทุกคน เขาเตะสูงนะครับเขาเตะสูง ฟึบป้าบ เอ้ยทุกคน ทางนี้นะครับ ผมรับไว้ได้ก่อนนะครับ นะครับ ปับ ยิงเข้าไปแล้ว คนจังหวะนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนเลยนะครับ สักแต่คน ผมก็ยังไม่ได้คะแนนนะครับ เนื่องจากว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะ คน แล้วก็ อาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับ ทุกคนอาจจะรู้เรื่องอะไรไม่มาก เท่าผมนะครับ โอเคนะครับหมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับ รอครึ่งต่อไปเลยนะครับ ครึ่งต่อไปจะโหดมากกว่าเดิมเลยนะครับ เพราะ ทั้ง ฝ่ายทั้งคู่เนี่ยก็จะมีความกดดันกันเกิดขึ้นนะว่าแบบ ทีมไหนจะเข้าลูกก่อน ถ้าทีมไหนเข้าลูกก่อนนะครับ ไอ ทีมอีกฝ่ายเนี่ยก็จะแบบเสียขวัญนะครับว่าตัวเองจะชนะไหมหรือว่ายังไงนะครับ แต่ทีมเราไม่ใช่เลยนะครับทีมเราไม่กลัวนะครับ ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดนะครับแล้วปับยิงเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะปับ ยิงเข้าไปเลยนะโอ้โหทุกคน เฮ้ยผมโดนสกัดไว้ โอเคนะครับทุกคน ก็จะแบบ วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ปับ อุ้ยทุกคนผมตีโด่งเกินไป ไม่น่าเลยทุกคนผมน่าจะเล่น ได้แค่ครั้งเดียวนะครับน่าจะจบเลย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมได้เล่นเนี่ย ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมจะเอาคลิปอื่นมาชดเชยนะครับ คลิปอื่นก็จะแบบ มีเยอะหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับ พอคุณได้มาแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แค่เลี้ยงบอลไปนะครับ แล้วก็ ถ้าศัตรูจะลุกเข้ามาเนี่ยเรา ห้ามอย่าให้ศัตรูแย่งบอลเราไป ทุกคน ต้องมาแล้วนะครับ มาแล้วนะทุกคน โอเคจังหวะลุ้นมาแล้วนะ เอ้ยผมเลี้ยงมาได้ก่อน เขาฟาวนะครับผมจะต้อง ทุ่มนะครับ ทุ่มให้ทางนี้เลย ผมก็จะหลบหลีก สิ่งกีดขวางของเขาอุ้ย ดูเหมือนเขาจะไอ้นั่นเราได้เขาจะตอบโต้เราได้ โอเคทุกคนผมได้มาแล้ว ฟุบปับ คนเอ้ย โอเคนะทีมผมนะเตะมุม นะครับทุกคนทีมผมได้เตะมุมนะครับ ผมก็จะใช้ ท่าประจำตัวของผมนะครับ ยิงไปเลยนะครับ ฟึบแล้วก็ให้เพื่อนมานะครับเตะเข้าไปเลยนะครับ เตะไม่พอนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปรับนะครับโอ้ย รับไม่ทันนะครับ โอเคนะครับถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ ชึบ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  เราก็เลี้ยงลูกไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดแล้วก็เตะเข้าไปเลยนะครับ เตะเข้ามาแล้วก็เตะอีกลูกหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะทุกคน ฟึบปาบไปเลยนะครับ ให้นักกีฬาตรงนั้นนะครับ แล้วก็อุ้ย ให้เขาแย่งมา เขาแย่งมาแล้วก็ซิกแซกซิกแซกป้าบเตะเข้าประตูไปแล้วนะครับทุกคน เตะเข้าประตูไปแล้วนะครับ ผมก็จะส่งสติกเกอร์นะครับท้าทายเขานะครับ ผมจะแจบโชว์ให้เขาดู ว่าใครมันของจริงไอ้น้อง นะครับฝั่งมันก็เริ่มบุกมาแล้วนะครับ นะฝั่งเราก็มาคุ้มกันอยู่แบบห่างๆและห่วงๆนะครับ ฟึบนะทุกคนแล้วก็ได้มาแล้วแล้วเราก็เตะข้ามหัวเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนผมชนะแล้วนะครับด้วยคะแนน1-0นะครับ โอเคนะครับถือว่าน่าดีใจไหมผมก็ว่าน่าดีใจนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจผมนะครับ ที่ผมเนี่ยได้ชนะมานะครับ ผมก็ประทับใจตัวเองเลยเนาะ ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะว่า ผมแบบแค่นี้มันกากไก่นะครับ แต่ผมยังคิดนะว่า ผมเนี่ยเทพนะครับ ถึงผมจะโดนคนเตะมาแล้วก็ตามนะเตะ5ลูกเลยนะครับ ไม่ใช่เตะแบบ 2-3 ลูกนะทุกคน ผมโดนคนเขาเนี่ยเตะ5ลูกมานะครับ คือแบบผมแพ้ยับเลย แพ้ชนิดที่ว่าแบบ คน น่าสงสารเหี้ยๆเลยนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับเราก็จะมา เหมือนเดิมนะครับก็จะมาสุ่มกันเหมือนเดิมนั่นเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว ทุกคนคิดว่าตัวไหนนะครับ แล้วกูคุยกับใครเนี่ย โอเคนะผมคิดว่าตัวนี้แน่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อุ้ยสีเทานะครับทุกคน สีเทาก็กากว่า สีทองแดงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูของที่เราได้กันนะครับ ก็รับของมาเลยนะครับ ผมก็จะใช้งานทันที ผมจะเอาเป็นเงินนะครับ เพราะผมต้องการเงิน 20 ล้านนะครับ เพื่อมาทำหุ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่หุ้นอันนี้เลยนะครับ ที่เราจะได้ทำนะครับ ถ้าเรามีเงินนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะคน ผมมีเงินแค่ 10 ล้านเอง ผมต้องการอีก 10 ล้านนะครับ แล้วผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูเอง อัปเกรดนักเตะบอลใดๆ 20 ครั้ง ความเต็มใจที่ต้องการย้ายทีม เซ็น โอเคนะครับ ตัวที่ผมจะอัปเกรดนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ มา เราจะมาอัปเกรดเขากันเลยนะครับ เอาทุกคน อันนี้ต้องฝึกพิเศษด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นั่นแหละคน โอเคนะครับ ก็ฟึบไปเลยนะครับ วิ่งอัปเกรดไปเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมฝึกพิเศษผมก็จะไม่ฝึกอะไรมากนะครับ แค่มาฝึกอันนี้เฉยๆนะครับ โอเค แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วผมก็จะออกมาฝึกพิเศษดูนะครับ ฝึกพิเศษตัวนี้เนี่ยผมฝึกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ คนได้มาแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็แค่มารีวิวเกมสั้นๆนะครับ งั้นผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นักบอลของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน บาย จุ๊บจุ๊บ